ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดยไฟไลน์ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษ Elegant Series เย็นๆ เครื่องดื่มน้ำจับเลี้ยง น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์ ครัวบ้านจิบร้านอาหารบ้านๆบรรยากาศริมคลองแถวเชียงรากใหญ่ไกลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเปิดขายมายาวนานเรียกว่าส่งนักศึกษาจบมาหลายรุ่นแล้วล่ะจ้าแต่บอกไว้ก่อนนะว่าร้านนี้เขาปิดวันเสาร์ฉะนั้นอย่ามากันล่ะ
ขายมา 22 ปีแล้ว เคยมีน้องนักศึกษาคนไหนกินตั้งแต่เด็กๆจนแบบว่าพาลูกพาหลานมากินมีไหม
มี
ตอนมากินก็ยังมาคนเดียว
ตอนมาก็ยังเรียนหนังสืออยู่
ยังเรียนอยู่พอกลับมาปุ๊บพาเมียพาลูกมา
แต่ มา
ตายแล้วมีแบบแล้วเขาว่าไงบอกเอาลูกหวัดดีป้าเขาสิลูกหาอย่างเงี้ย
ใช่
เราภูมิใจไหมเด็กที่มากินร้านเราเติบโตไปมีหน้าที่การงานใหญ่โตแล้วกลับมาอุดหนุนเราอีกดีใจไหมคะ
ใช่ ดีใจเวลามาเหมือนมาเยี่ยมญาติ
นี่คือตำนานนะเด็กธรรมศาสตร์ต้องรู้จักร้านอาหารนะคะบ้านจิบ
นอกจากจะรู้จักร้านอาหารบ้านจิบแล้วลูกค้าที่นี่ก็ต้องรู้จักเมนูปลาลุยสวนด้วยเพราะขายดิบขายดีเหลือเกินค่ะวันวันหนึ่งป้าจิบบอกทอดปลาแทบไม่ทันแน่
ถามหน่อยก่อนจะมาเปิดร้านอาหารแม่ทำอะไรมาก่อน
ทำงานโรงงานมาจนอายุ33
แล้วหลังจากนั้น
โรงงานเขาปิด
เพราะว่า
ยุคฟองสบู่แตกอะยุคต้มยำกุ้งปี40อะ
เราก็เลยต้องออกจากโรงงาน
ใช่
แล้วอยู่ๆมาขายของร้านอาหารได้ยังไงอะจ๊ะ
ขายก๋วยเตี๋ยวมาก่อนแล้วลูกค้าบอกว่าให้ทำข้าวขายด้วย
ก็เริ่มขายอาหารตามสั่ง
จ้ะเริ่มทีแรกเลยก็ปลา2ตัว3ตัวอย่างเงี้ยพอคนลูกค้าเยอะก็ต้องให้ลูกหลานออกมาช่วย
เขาเรียกว่าเป็นทำเป็นค้าขายแบบครอบครัว
เป็นครอบครัว
จากปลาตัว2ตัวเดี๋ยวนี้ขายปลากี่ตัว
อย่างละ10
โอ้โหมีกี่ปลา
ปลากระพงปลาช่อนลุย
ปลาช่อน
ปลาทับทิม
ปลาทับทิม3ปลา
จ้ะ
ก็30ตัว
ไม่ธรรมดานะคะคุณ จุดเริ่มต้นจากร้านก๋วยเตี๋ยวริมคลองเล็กๆเปลี่ยนมาเป็นตามสั่งแต่ด้วยความมีรสมือของป้าจิบก็เลยกลายมาเป็นร้านอาหารอย่างทุกวันนี้คนไม่พอก็เกณฑ์เอาลูกเอาหลานเอาญาติวัยเกษียณนี่แหละค่ะมาช่วยกันเสิร์ฟช่วยกันทำเพื่อให้ทันกับความต้องการของลูกค้าที่มากันเยอะเหลือเกิน
มาไซส์นี้ราคาเท่าไหร่แม่
260
อย่างนี้คือกินได้ทางบ้านนะเนี่ย
<chuckles>
ปลาทับทิมลุยสวนแม่รสมือนี่คือยังไงอะได้มาจากไหนใครสอน
ดูตามหนังสือมั่งพ่อแม่ก็ทำกับข้าวกินที่บ้าน
เมื่อกี้แม่บอกที่บ้านอะไรเยอะนะ
ขี้เมา
แสดงว่าที่บ้านชอบกินกับแก้มเยอะกับข้าวก็เลยออกมารสจัด่
<chuckles> ใช
ราดเลยจ้ะแม่จ๋าโอ้ปลาทับทิมลุยสวน เมนูนี้จุกมากเลยอ่ะ แม่ ใจคอไม่ดีเลยแม่จ๋า หิวเลยอ่ะ ปลากรอบมากนอกเครื่องอ่ะที่แม่ไปยำอ่ะ
สมุนไพรล้วนๆ
สมุนไพรหอม อร่อยโดนกระเทียมซี่ซี่ด้วยแว่นๆด้วยแม่มันซ่าอร่อยดีจังเลย
เทียมซอย
แม่รู้แล้วแหละ ว่าทำไมร้านแม่หายดี
ป้าจิบแกเป็นคนมือหนักจ้า เครื่องมีอะไรใส่ลงไปฟาดฟาดร้านไม่ได้เช่า บ้านเราเองคุ้มสุดๆก็คุณลูกค้านี่แหละดีดียังไม่หมดเมนูขายดี คือจะบอกว่าเมนูร้านครัวบ้านจิบเนี่ยเยอะจริงๆค่ะ จากปลามาต่อที่กุ้ง กุ้งตัวใหญ่ๆ ชุบแป้งเอาไปลงทอดในกระทะน้ำมันท่วมๆ จนพองเหลืองกรอบกำลังดี พักสะเด็ดน้ำมัน จากนั้นไปทำน้ำซอสสูตรเด็ดจากก้นครัวป้าจิบกันจ้า
อ่ะเดี๋ยวเราจะทำนะคะซอสราดกุ้งนะคะซอสมะขาม
ราด จ้ะ
หรือว่าจะราดน้ำปลาก็ได้วันนี้เริ่มตรงนี้ค่ะเราใช้นะคะน้ำราดนะคะปลาทอดน้ำปลานะคะตาเด็กสมบูรณ์เนี่ยอ่ะทำเมนูไหนก็อร่อยโอ้โห พุ่งตรงนะหอมถึงตรงนี้เลยขนาดเทพอกระทะร้อนๆนะป้าเนาะ
จ้ะกลิ่นมันจะขึ้น
แล้วก็ราดน้ำปลาน้ำราดปลาทอดน้ำปลาตาเด็กสมบูรณ์เนี่ยจะเอาไปยำก็ได้จะเอาไปผัดแล้วก็เอามาใส่กุ้งก็ได้จัดเต็มเลย
ให้กลิ่นมันขึ้น
มา ให้กลิ่นมันขึ้นหน่อย
จ้า
มะขามเปียกที่เราคั้นเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
น้ำ
น้ำตาลปี๊บนิดนึง เมนูนี้ถามหน่อยว่าขายดีไหมจ๊ะป้าจ๋า
มีสั่งทุกโต๊ะ
กุ้งก็คือกุ้งเนี่ยไซส์ใหญ่รวมถึงน้ำราดเนี่ยเขาเข้มข้นโอ้โหน้ำลายไหลเลยป้าเดี๋ยวหนูขอช่วยนะคะป้าขาหนูว่าทำกับข้าวก็เก่งเป็นพิธีกรก็น่ารักเพราะฉะนั้นป้าจิบเวลามีหนุ่มธรรมศาสตร์หล่อๆมาแนะนำหนูให้รู้จักเลยนะบอกเนี่ยมีน้องคนหนึ่งเขาเป็นดารานะ
จ้า
ทำกับข้าวก็เก่งเป็นพิธีกรก็น่ารักเอาหล่อๆตี๋ๆนะยิ่งกาใหม่ใหญ่ยิ่งชอบเลยชอบเลยนะ
นักรักบี้เขาแต่งงานไปแล้ว
ก็หาใหม่รุ่นใหม่เยอะแยะหนูก็เพิ่งอายุ20 กว่าเองแหม ป้าจิบจ๋า
ได้แล้วค่ะ
โอเคงั้นปิดไฟเลยเดี๋ยวหนูราดให้ดูราดตาม step ที่ป้าบอกนี่ โอ้โหทำไมบุโกะเก่งขนาดนี้เนี่ยชีจ้า เลิศเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกุ้งราดซอสมะขามนะสูตรร้านบ้านจิบหรือว่าป้าจิบของเราป้าจิบจ๋าเมนูนี้ขายจานเท่าไหร่จ๋า
120 บาทจ้ะ
พูดจริงพูดเล่น
จริง
120 บาทจานใหญ่ขนาดนี้โอ้โหพอ
เราอาศัยที่ร้านเราไม่ได้ไปเช่าไม่เสียค่าเช่า
บ้านเราเอง
เพื่อความอร่อยและครบรสของอาหาร ทางเราขอมอบเด็กสมบูรณ์ น้ำราดปลาทอดน้ำปลา หอมอร่อยเข้มข้นเข้าเนื้อ เพิ่มรสชาติความอร่อยได้ทุกเมนู ให้1กระเช้าค่ะ สนับสนุนโดย น้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์
นางเชียร์ที่คำพรจะมาทานผักบุ้งผัดกะปิประจำ
อ๋อ เหรอ
บางทีไม่มาก็ให้คุณแม่มาซื้อแมทพิรณีมาตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นแฟนของการโน้ตอุดมมาหลายหน
อร่อยจริงด้วยอ่ะแม่ เป็นร้านอาหารหนึ่งในดวงใจ 5 ปีซ้อน
ตลาดสดพระรามสี่